สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา จันอยู่ รหัสนักศึกษา หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หมู่เรียนที่สองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าประวัติของบุคคลสำคัญของโลกท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือศาสตราจารย์สตีเฟน ฮอว์กิงค่ะ ผมเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกกำลังเผชิญความเสี่ยงที่จะถูกกวาดล้างจนสูญพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจากหายนะเช่น สงครามนิวเคลียร์ หรือจากไวรัสที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม มนุษยชาตินั้นไร้อนาคตหากเราไม่ออกไปสู่ห้วงอวกาศ การสันนิษฐานว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอยู่ ณ ที่ไหนสักแห่งของจักรวาลนั้น เป็นเรื่องที่มีเหตุผลอย่างยิ่ง แต่ควรต้องระวังไว้ด้วยว่ามนุษย์ต่างดาวอาจบุกโลกเพียงเพื่อกอบโกยทรัพยากรก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปยังดาวดวงอื่นต่อไป ผมป่วยเกือบตลอดช่วงชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ผมก็ยังสามารถมีครอบครัวที่สวยงามและประสบความสำเร็จในด้านการงานได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าคนเราต้องไม่สิ้นหวัง นี่คือคำกล่าวของศาสตราจารย์สตีเฟน วิลเลียม ฮอว์กิง เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของวงการนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้รับสมญานามว่า ไอน์สไตน์ที่ยังมีชีวิตอยู่ นายสตีเฟน วิลเลียม ฮอว์กิง เกิดที่เมืองออกซ์ฟอร์ดของสหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ แปด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากที่พ่อของเขาซึ่งเป็นนักวิจัยด้านชีววิทยาได้ย้ายออกจากบ้านเดิมที่กรุงลอนดอน มายังออกซ์ฟอร์ดเพื่อหนีการทิ้งระเบิดโจมตีของกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เด็กชายฮอว์กิงเติบโตขึ้นโดยได้รับการศึกษาและใช้ชีวิตวัยเด็กที่กรุงลอนดอนและเมืองเซนต์อัลบัน ก่อนจะได้รับปริญญาเกียรตินิยมสาขาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด หลังจากนั้นเขาได้ศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นโดยเป็นนักศึกษาวิจัยด้านจักรวาลวิทยาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เมื่อยังเป็นวัยรุ่น ศาสตราจารย์ฮอว์คิงชื่นชอบการเล่นกีฬา รวมทั้งการขี่ม้าและพายเรือเป็นอย่างมาก แต่เมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี แพทย์ตรวจพบว่าเขามีอาการโรคเซลล์ประสาทนำคำสั่งเสื่อมชนิดหนึ่ง ซึ่งต่อมาทำให้เขาเป็นอัมพาตเกือบทั้งตัว และต้องใช้รถเข็นวีลแชร์ตลอดชีวิต แม้แพทย์จะบอกกับศาสตราจารย์ฮอว์กิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่กำลังเตรียมเข้าพิธีแต่งงานกับเจน ฮอว์กิง ภรรยาคนแรกว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง สองถึงสาม ปีเท่านั้น แต่ในภายหลังปรากฏว่าเขามีอาการทรุดลงช้ากว่าที่คาด ศาสตราจารย์ฮอว์กิงและภรรยามีลูกด้วยกันถึงสามคน และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เขาเขียนหนังสือ ประวัติย่อของกาลเวลาเสร็จสมบูรณ์ แม้ในขณะนั้นจะขยับตัวไม่ได้แล้ว และต้องพูดผ่านอุปกรณ์สังเคราะห์เสียงหลังเข้ารับการผ่าตัดเจาะคอ ทั้งนี้ ประวัติย่อของกาลเวลา ซึ่งอธิบายเรื่องจักรวาลวิทยาให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้นั้น ขายดิบขายดีกว่า สิบ ล้านเล่ม และสร้างชื่อเสียงให้กับศาสตราจารย์ฮอว์กิงเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เขารู้ดีถึงฉายาของหนังสือเล่มนี้ว่า หนังสือยอดนิยมที่ไม่มีคนอ่าน เพราะมีน้อยคนที่ซื้อหนังสือไปแล้วจะลงมืออ่านอย่างจริงจัง หรืออ่านได้จนจบ ศาสตราจารย์ฮอว์กิงเป็นผู้ค้นพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการแผ่รังสีฮอว์กิง ซึ่งหมายถึงการที่หลุมดำเกิดการรั่วไหลของพลังงาน จนค่อยๆระเหยหมดไปได้ในที่สุด โดยการค้นพบนี้และข้อเสนอทางจักรวาลวิทยาของเขาที่รวมเอาทฤษฎีสัมพัทธภาพและหลักกลศาสตร์ควอนตัมเข้าด้วยกัน ทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียง โดยผู้คนต่างทึ่งกับวิสัยทัศน์ของศาสตราจารย์ฮอว์กิงในการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ โดยไม่ต้องคำนวณหรือทดลองแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งหรือแนวคิดที่ศาสตราจารย์ฮอว์กิงเสนอว่าจักรวาลมีวิวัฒนาการมาตามกฎเกณฑ์ที่แน่นอนชุดหนึ่ง เป็นแนวคิดที่ดึงดูดความสนใจของคนทั่วไปมากที่สุด กฎเกณฑ์ที่สมบูรณ์ชุดนี้สามารถให้คำตอบกับเราได้ในคำถามที่ว่าจักรวาลถือกำเนิดขึ้นอย่างไร กำลังจะไปในทิศทางไหน และจะมีจุดจบหรือไม่อย่างไร ถ้าเราพบคำตอบในเรื่องเหล่านี้ เราก็จะล่วงรู้ถึงจิตใจของพระเจ้า ศาสตราจารย์ฮอว์กิงกล่าว ในปี สองพันเจ็ด ศาสตราจารย์ฮอว์กิงเป็นผู้ป่วยอัมพาตทั้งแขนและขาคนแรกที่ได้สัมผัสประสบการณ์ภาวะไร้น้ำหนักบนเครื่องบิน เขาบอกว่าการเข้าร่วมเที่ยวบินดังกล่าวเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนหันมาให้ความสนใจกับการเดินทางในอวกาศมากขึ้น ซึ่งชีวิตของเขาถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ในปี สองพันสิบสี่ โดยมีเอ็ดดี้ เรดแมน รับบทเป็นศาสตราจารย์ฮอว์กิงอีกด้วย และศาสตราจารย์ฮอว์กิงได้เสียชีวิตลงในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันสิบแปด ที่บ้านพักใกล้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในสหราชอาณาจักรด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปีนั่นเอง